ที่ ท่านนะครับมา ให้เกียรตินะครับภาคีเครือข่ายคนไทยพุทธนะครับจากทั่วประเทศนะครับมารับหนังสือด้วยตัวเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมีเอกสารนะครับที่ได้รวบรวมไว้นะครับทั้งหมดประมาณสิบสิบกว่าเรื่องนะครับที่อยากจะให้ท่านส่งให้กับท่านนายกนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะฮะเรื่องราวต่างๆจะอยู่ในนี้ทั้งหมดศาสนานะครับเป็นศาสนาประจำชาติมาตั้งแต่โบราณนะครับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะครับแต่เราสืบทราบมาแล้วนะครับว่ามีนักการเมืองกับข้าราชการบางส่วนที่ไปเปลี่ยนแปลงคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยโดนดึงออกจากรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สี่สิบ แล้วก็ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ นะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็ แม้กระทั่งธงชาติไทยฮะที่รัชกาลที่หกนะฮะท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้นะครับว่าสีขาวคือสีพระพุทธศาสนานะครับแต่กลับถูกเปลี่ยนความหมายนะครับ กลายเป็นพุทธศาสนานะครับนอกจากนั้นนะฮะ มีกระบวนการเครือข่ายของคณะราษฎรนะฮะที่ไปร่วมมือกับกบฏมุสลิมในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะไปร่วมมือกันนะครับไปปล้นพระราชอำนาจของรัชกาลที่เจ็ดนะครับแล้วไปแบ่งผลประโยชน์ซึ่งมีผลทำให้สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางมุสลิมตั้งแต่ยุคนั้นน่ะได้ปกครองตัวเองไปแล้วนะครับเราเจอข้อมูลหลักฐานที่จะส่งให้นะครับประวัติศาสตร์ถูกปิดไว้นะครับเราจึงต้องการให้ชำระประวัติศาสตร์สามตอนนี้เนี่ยมันมีองค์กรอิสลามที่อ้างกฎหมายอิสลามนะครับมาเอาเปรียบคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะครับเช่นเรื่องของพรบฮัจญ์พรบอิสลามนะครับซึ่งมีการใช้ตาฮาลานะครับมาหลอกกินเงินคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับทำให้สินค้าแพงขึ้นถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายการเลยแล้วนอกจากนั้นเงินภาษีของคนไทยทั้งแผ่นดินนะฮะที่เสียค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าที่พักทุกอย่างเนี่ยครับกลับเอาเงินภาษีของคนไทยทั้งแผ่นดินไปจ่ายเป็นหนี้เสียให้กับธนาคารอิสลามนะครับซึ่งตรงนี้เป็นความช้ำใจของคนไทยพุทธมากเหมือนกับว่าเมืองไทยเราเมืองพุทธแต่กลับให้คนไทยพุทธกลายเป็นบุคคลที่สองของประเทศตัวเองนอกจากนั้นนะครับคนพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยิ่งช้ำใจหนักนะครับมีการอ้างหลักศาสนาแต่มาฆ่าคนไทยพุทธไม่หยุดไม่หย่อนแต่กลับโดยคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานที่เราได้หลักฐานที่เราจะมอบให้นะครับ จากหอสมุดแห่งชาตินะครับว่าถ้าเจอคนที่ไม่นับถืออัลเลาะห์สามารถฆ่าได้ตัดคอได้ตัดแขนได้ตัดขาได้หลักฐานอันนี้เป็นผลที่จะทำให้คนที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนานะครับที่นับถืออิสลามเนี่ยกลับกลายมาอยากจะทำลายคนพุทธของเรานะครับอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็งบประมาณพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาถูกตัดหมดนะครับกลับเอาไปสนับสนุนกิจการของอิสลามทั้งหมดนะครับประเพณีวัฒนธรรมถูกตัดแม้กระทั่งวันสำคัญของพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชานะครับวันเข้าพรรษาวันประเพณีใหญ่ๆไม่ได้ถูกจัดมานานหลายปีมากครับทั้งๆที่ทั่วโลกเขาให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเมืองไทยเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของโลกนะฮะแต่ที่ผ่านมาไม่มีการสนับสนุนจากภาครัฐที่ผ่านมานะครับ เราจึงฝากความหวังจากพระราชชุดนี้นะครับ